อาจารย์เชื่อได้ว่าน่าจะมีการเก็งกันตั้งแต่แรกแหละว่าจะมีการสั่งฟ้องหรือไม่สั่งฟ้องพอผลออกมาว่าเป็นการสั่งฟ้องเนี่ยมันตรงตามที่มีการคาดการณ์ไหมคะอาจารย์
คดี112เนี่ย นะครับที่ความผิดเกี่ยวมาตรา112เนี่ยปกติเนี่ย นะครับ ถ้าเกิดว่า เข้าไปสู่กระบวนการของพนักงานสอบสวนก็ดีนะครับแล้วไปถึงอัยการ
ค่ะ
ตามสถิติอัยการส่วนมากจะสั่งฟ้อง
ค่ะ
อืมค่ะ
นะครับส่วนใหญ่จะสั่งฟ้อง
ค่ะ
นะในกรณีของคุณทักษิณเนี่ยนะครับ ก็เป็นที่คาดกันอยู่แล้วนะว่าจะสั่งฟ้อง
ค่ะ
นะแล้วก็ ปรากฏการณ์ที่คุณทักษิณ มีเรื่องโรคภัยไข้เจ็บโควิดมาเนี่ย
อืม ค่ะ
ในทางของ คดีเนี่ยมัน confirm เลยว่าสั่งฟ้องแน่นะ
ค่ะ
อืมอืมอืม
ถ้าเกิดว่าไม่เมื่อวานเนี่ยไม่ได้ติดโควิดเนี่ยแสดงว่ามั่นใจอันนี้โรคภัยไข้เจ็บ
ค่ะ
อา
ห้ามกันไม่ได้นะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเขาก็เดากันนะว่า
ค่ะ
อืม
ทำไมประจวบเหมาะเร็วขนาดนี้
อืมค่ะ
นะครับเราก็เลยมีความมั่นใจเราในนี่หมายความว่าคนที่เขาติดตามเรื่องพวกนี้
ค่ะ ค่ะ คนทั่วไปค่ะ
ค่ะ
เขาก็เลยมั่นใจว่าสงสัยเนี่ย
ค่ะ
นะครับ อัยการเนี่ยคงจะสั่งฟ้องแน่นอน
อืม ค่ะ
แล้วมันจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของดีลการเมืองไหมคะอาจารย์อย่างที่มีการพูดกันก่อนหน้านี้ว่ามันไม่เป็นไปตามดีลหรือเปล่าถึงมีการสั่งฟ้องคดีนี้แล้วจะส่งผลอะไรในทางการเมืองบ้างอาจารย์
นะ ต้องขอ พูดในสองแง่ก่อน
ค่ะ
คือหนึ่งคุณทักษิณเนี่ยไม่ได้เป็น ก็เรียกผู้เล่นที่ถูกต้อง ตามรัฐธรรมนูญและก็พระราชบัญญัติต่างๆเกี่ยวข้องเพราะว่าท่านไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรค
อืม ค่ะ
ท่านไม่ได้เกี่ยวข้องกับพรรคแล้วก็ท่านไม่ได้ลงสมัครรับเลือกตั้ง นะครับอันนี้ต้องพูดในเงื่อนไขแรกก่อน
ค่ะ
แล้วเงื่อนไขที่สองเนี่ยในแง่ดีลลับเนี่ย ชื่อก็บอกแล้วลับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันเป็นการคาดเดานะครับอันนี้ต้องภายใต้สมมติฐานนี้ก่อนนะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าถ้าถามคนทั่วไปนะครับเขาเชื่อ ก็ไปห้ามเขาไม่ได้เขาเชื่อกันว่ามีนะ
ค่ะ
ทีนี้ดีลลับตรงนี้เนี่ยมันก็มีการพูดกันมาตั้งแต่ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งแล้ว
อืม
นะครับ ดีลตรงนี้ก็คือการที่ให้พรรคเพื่อไทยได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
ค่ะ
อันนี้ประเด็นที่หนึ่ง นะครับโดยที่มีการสนับสนุนจากสวเนี่ยเป็นการแลกเปลี่ยนเพราะว่า
ค่ะ
ภายใต้บทเฉพาะกาลถ้าเกิดว่าสวไม่ได้การสนับสนุนอย่างที่ทราบกันแล้วเนี่ย นะครับไม่ได้สวทุกคนนะสวบางสายเนี่ย นะเขาก็ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ อันนี้ยังไม่หนักเท่ากับประเด็นที่สองก็คือการให้คุณทักษิณได้กลับมา
ค่ะ
นะครับนะสองอันเนี่ย เป็นประเด็นใหญ่
ค่ะ
การจัดตั้งรัฐบาลพรรคเพื่อไทยและการที่คุณทักษิณกลับมา
อืม
ค่ะ
ทีนี้ไอ้สองอันเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่เรียกว่าเกินคาดเดาแต่การเกินคาดเดาก็คือการกลับมาแล้ว
อืม
คุณทักษิณเนี่ยไป ไปกลายเป็นผู้ถูกนะครับจองจำไว้ในชั้น 14 ของโรงพยาบาลตำรวจอันนี้มันกลายเป็นเรื่องที่
ค่ะ
เกินความคาดเดานะครับ
ค่ะ
อืม
อืมค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยพอหมดจากเรื่องตรงนี้แล้วเนี่ยอย่าลืมนะฮะผมอยู่ภายใต้สมมติฐาน2ข้อนะครับคุณทักษิณไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการเมืองนะฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อันที่สองนี่ดีลลับก็คือดีลลับอันนี้ผมอาจจะ พูดเป็นการคาดเดา
คาดเดาค่ะ
ประเด็นที่สองเนี่ยก็คือต้องเข้าใจอย่างว่าถ้าเกิดเป็นไปอย่างที่คนคิด ว่าคุณทักษิณเนี่ยเป็นเขาเรียก deal maker หรือว่าเป็นคนที่จัดตั้งเกี่ยวกับเรื่องข้อตกลงทางการเมืองต่างๆและมีอิทธิพลถ้านะฮะ
ค่ะ
ถ้ามีอิทธิพลอยู่เบื้องหลังการตัดสินใจต่างๆของพรรคบางพรรคหรือของรัฐบาลตรงนี้จะต้องมีเหตุปัจจัยบางอย่างที่เพิ่มอำนาจต่อรอง ให้กับคนที่เขาอยากจะควบคุมคุณทักษิณ
อืม
ค่ะ
เพื่อจะควบคุมคุณทักษิณให้เป็นไปตามสิ่งที่
อืม
ควรจะเป็นที่เขาคิด
ค่ะ
สิ่งนั้นก็คือเรื่องเกี่ยวผลทางคดีเนี่ยครับ
อืม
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 ทีนี้คดีคุณทักษิณเนี่ยมันมีเยอะที่ผ่านมานะครับไล่ไปเนี่ยคดีที่หมดอายุความคดีที่สั่งไม่ฟ้องคดีที่มีความเห็นว่า ตัดสินในศาลว่าไม่มีความผิดแต่มีหลายอย่างแต่มันเหลืออยู่คดีนี้คดีเดียวเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
112เนี่ย
ค่ะ
อืม
นะที่เป็นคดีล่าสุด
ค่ะ
เพราะว่าเท่าที่รับทราบนะฮะก็เกิดขึ้นในต่างประเทศ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับคุณทักษิณอาจจะคิดไม่ถึงนะฮะว่าเอ้อันนี้พูดต่างประเทศนี่
อืม
นะครับมันจะย้อนกลับมานะพูดที่เกาหลีใต้ถ้าผมจำ
ค่ะอาจารย์
ค่ะ
ไม่ผิด นะครับ
ค่ะ
เนี่ยปัญหาตรงเนี้ยเป็นปัญหาที่เรียกว่าเป็น ก็เรียกว่าเป็นเหมือนกับ สิ่งซึ่ง นะจะต้องยึดเหนี่ยวหรือว่า
ค่ะ
นะเอาโซ่ไปผูกคุณทักษิณเอาไว้
ค่ะอาจารย์
อืม
เพราะถ้าเชื่อกันว่านะท่านมี บารมีอิทธิพลหรือ นะครับมี ทำให้พรรคต้องทำยังไงเนี่ยก็ต้องทำตรงนี้เอาไว้เพื่อ
ค่ะ
อา
ที่จะดึงให้นะทิศทางการเป็นไปตามที่ต้องการ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้มันก็จะพันไปอีกหลายเรื่องนะ
ที่ ค่ะ
ค่ะ
ครับครับผม
ค่ะ ค่ะทีนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่คุณทักษิณกลับมาบางส่วนก็ประเมินว่าคดี112เนี่ยอาจจะลอยลำไปละไม่เป็นผลผูกมัดกับคุณทักษิณแต่บางส่วนก็มองว่าอาจจะเป็นหมัดเด็ดที่คอยเอามาใช้กำกับหากคุณทักษิณมีอำนาจบารมีทั้งในระบบและนอกระบบในทางการเมืองมากจนเกินไปถ้าอาจารย์ให้น้ำหนักว่าถ้าเราดูตามกระบวนการสำหรับคดี112เมื่อผ่านไปสู่มืออัยการแล้วส่วนใหญ่ก็จะฟ้องดังนั้นเรามองกันต่อค่ะเรื่องของสิทธิ์ในการประกันตัวของผู้ต้องหาในคดี112เนี่ยค่ะอาจารย์ประเมินว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณทักษิณคือทนายความก็คาดหวังว่าคุณทักษิณจะได้รับการประกันตัวในมุมของอาจารย์ถ้าเราประเมินจากหลายๆปัจจัยทั้งตัวกระบวนการและตัวการเมืองอาจารย์คิดว่าคุณทักษิณจะได้ประกันตัวไหมคะ
คือ มันมีสถิตินะที่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเลข
ค่ะ
สถิติคดี112ผ่านมาไม่ได้รับการประกันตัวนะ
ค่ะ
อืม
ไม่ได้การประกันตัว
ค่ะ
แต่ว่าไม่ใช่ทุกกรณีนะฮะ
ค่ะ
อืม
ถ้าเกิดว่าได้รับคุณทักษิณได้รับการประกันตัวก็ถือว่าเป็นสิทธิอันชอบธรรมและเป็นวินิจฉัยของศาล
ค่ะ อืม
เพราะว่าทุกคนนะครับภายใต้รัฐธรรมนูญก็ดีนะครับภายใต้หลักของกฎหมายอาญาก็ดี ก็เรียกว่าเป็น presumption innocent ก็คือทุกคนเนี่ยก็ยังบริสุทธิ์อยู่ตราบเท่าที่ศาลยังไม่มีคำพิพากษาเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีสิทธิประกันตัวถ้าเกิดเขามีพฤติกรรมไม่หลบหนีไม่อะไรเขาควรได้ประกันอันนี้เป็นหลักการแต่ที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านจะเห็นได้ว่าคนที่โดนคดี112ทุกคนเขาก็ไม่ได้มีพฤติกรรมหลบหนีหมด
อืม ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้รับการประกันตัวเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูตามสถิติตัวเลขเนี่ย
ค่ะ
โอกาสที่คุณทักษิณได้รับประกันตัวจะน้อยกว่าไม่ได้รับประกันตัว
อืม ค่ะแต่
ค่ะ
ยกเว้นแต่ว่าเราจะมองว่าคุณทักษิณเป็นข้อยกเว้นในทุกเรื่องยกเว้นแต่เราจะมองอย่างนั้นนะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ นั่นสิคะอาจารย์
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองว่าคุณทักษิณเป็นข้อยกเว้นในทุกเรื่องครั้งนี้ก็ต้องยกเว้น
อืม
ทีเนี้ยจะตอบสังคมยังไงนะพวกเด็กทั้งหลายก็ดีเยาวชนทั้งหลายนักกิจกรรมทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ อืม
ที่โดนคดี112มาตรา112เป็นจะทำไมไม่ได้รับประกันตัวอย่างเงี้ยมันก็ต้องตอบสังคมในระดับหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ว่าการเมืองไทยมันก็มีสิ่งที่
ค่ะ
จะการเกิดขึ้นได้เสมอ
ค่ะ
นะแต่ถ้าดูสถิติเนี่ยตัวเลขหรือว่าดูความน่าจะเป็นแล้วเนี่ย
ค่ะ
นะครับก็อย่างที่ผมบอกนะมักจะไม่ได้รับการประกันตัว
ค่ะอาจารย์งั้นแล้วถ้าเกิดว่าเรามองในสมมติฐานว่ายังคงรออยู่ว่าความชัดเจนจะเป็นยังไงอาจจะต้องไปดูอีกทีประมาณกลางเดือนมิถุนายนแต่ทีนี้ในช่วงเวลาระหว่างนี้ค่ะอาจารย์มองว่าบทบาทของคุณทักษิณหลังจากนี้เนี่ยจะยังคงมีความชัดเจนในทางการเมืองอยู่ไหมหรือว่าจะ keep low profile หายไปจากหน้าการเมืองไปเพื่อที่จะรักษาเนื้อรักษาตัวจากกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
มันย้อนกลับไปที่คำถามแรกที่ท่านถามผมเมื่อกี้ว่าเอ๊ะก่อนเขากลับมาเขาก็รู้นะว่ามีคดีคดีหนึ่งที่รอ ในการที่อัยการเนี่ยจะสั่งหรือไม่สั่ง
ค่ะ
แต่เขาคิดว่าเขาลอยลำเมื่อกี้ท่านพูดเองนะเขาคิดว่าเขาลอยลำเขาถึงกลับมา
อืม
เอ๊ะแต่ทำไมเที่ยวนี้ไม่ลอยลำก็ต้องย้อนกลับไปนะว่า นะ 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยบทบาทคุณทักษิณเยอะมากในทางการเมือง
อืม
เอ้าในทางการเมืองอะไรเขาไม่ได้เข้าไปประชุมพรรคคุณไปพูดได้ไงในทางการเมือง
ค่ะ
ในทางการเมืองไม่ได้หมายความว่าในรัฐสภาเนี่ยในทางการเมืองหมายถึงการดำเนินกิจกรรมเพื่อสร้างความนิยมการเดินสายต่างๆแล้วถ้าการเมืองมาพบเนี่ย
ค่ะ การเดินสายไปพบใครค่ะ อืม ค่ะ
เขาคงจะไม่คุยกันเรื่อง บอนไซแจกันดอกไม้หรือพูดกันเรื่องปลากัดคงไม่ใช่นะ
ค่ะ
เขาก็คุยกันเรื่องการเมืองจริง
ค่ะ
อืม
ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
นะแล้วประกอบกับก็มีเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีก็ดีการแต่งตั้งข้าราชการตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ก็ดีเนี่ย
ค่ะ
แต่ตรงนี้มันปิดกันไม่มิดหรอกครับ
ค่ะ
อืม
นะทุก
ค่ะ
ค่ะ
คนก็ต้องรู้ว่าถนนทุกสายมุ่งไปสู่ตรงไหน
อืม
ค่ะ
นะครับแล้วยิ่งมาประกอบกับการเราที่เรามีนายกรัฐมนตรี ในช่วงเวลาพิเศษ
ค่ะ
นะทุกคนก็บอกว่า ภาวะการเป็นนายกของคุณของท่านเศรษฐาเนี่ยนะเหมือนกับ
ค่ะ
ในภาวะปกติอะไรหรือเปล่าอะไรเนี่ยมันก็เลยตั้งคำถามกัน
ค่ะ
อืม
สารพัดสารเพแต่ว่า
ถ้า ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยครับตรงนี้น่าคิด
ค่ะ
นะน่าคิดว่าถ้าเกิดคุณอยู่เงียบๆสงบสงบ ไอ้ที่คุณคิดว่าลอยลำมันอาจจะลอยลำก็ได้นะ
ค่ะ
อืม
ไม่รู้ว่าตอนนั้นเขาตกลงกันยังไงแล้วคุณไปผิดข้อตกลงเขาหรือเปล่าครับ
ค่ะ ค่ะถ้าคุณทักษิณได้หรือไม่ได้รับการประกันตัวจะมีผลผูกโยงไปถึงคุณเศรษฐาหรือฉากทัศน์ในทางการเมืองหลังจากนี้อย่างไรบ้างคะอาจารย์
อันนี้อันดับแรกนะฮะถ้าเกิดว่า คุณทักษิณไม่รับการประกันตัวแล้วเราเชื่อว่าถ้าอยู่ในการ ควบคุมของราชทัณฑ์หรือว่าอะไรเนี่ยโอกาสได้พบปะผู้คนมันจะน้อยการ
ค่ะ
คงจะไม่ได้คุยมือถือคงไม่เจอคนนะเชื่อกันอย่างนั้น
อา
ค่ะ
ก็คิดว่าคุณเศรษฐาคงจะต้องดำเนินกิจกรรมทางการเมือง โดยที่คุณเศรษฐาต้องเป็นตัวตัวเองมากขึ้น
อืม
นะครับ
อืม
แต่ทีนี้ปัญหาคือคุณเศรษฐาก็มีปัญหาเหมือนกันนะเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่า40 สวยื่น
อ
ค่ะ
นะครับต่อศาลรัฐธรรมนูญ
า
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นวิกฤตการเมืองไทยในเดือนหน้าที่จะเกิดขึ้นนะครับนะ
ค่ะ
เดือนหน้าคือมิถุนาเนี่ยนะว่ามิถุนาเนี่ยศาลจะประกันหรือเปล่า
อืม ค่ะ อืม
ค่ะ
แล้วถ้าหนักกว่านั้นเนี่ยสถานการณ์ของคุณเศรษฐาที่ศาลรัฐธรรมนูญไม่รู้จะชี้ยังไงจะ
คุณเศรษฐาเองด้วยค่ะ โอ้
ค่ะ
เป็นยังไง ถ้าสมมติในแง่ร้ายสุดเนี่ย
ค่ะ
นะในแง่ร้ายสุดเนี่ย คุณอุ๊งอิ๊งอาจจะต้อง มาเป็นบทบาทแทนคุณเศรษฐาไหม
โอ้
ค่ะ
นะครับแล้วคุณอุ๊งอิ๊งถ้าเป็นโดยที่คุณพ่อไม่ได้อยู่ช่วยเนี่ย
อืม
นะครับหรืออยู่ช่วยเราก็ไม่รู้เนี่ย
อืม ค่ะ
นะมันก็ต้องเป็นการคาดเดาตอนนี้มันมีตัวแปรที่เป็นอะไรที่ไม่นิ่งหลายตัว
โอ้ ค่ะ
ค่ะ
นะครับบทบาทคุณทักษิณในทางคดีบทบาทของคุณเศรษฐาในทางคดีบทบาทของพรรคก้าวไกลในทางคดี
กลายเป็นว่า ค่ะ โอ้
นะครับทุกอย่างมันมีตัวแปรเยอะมาก
ค่ะ
ซึ่งถ้าถอดสมการออกมาเป็นฉากทัศน์ต่างๆมันได้หลายฉากทัศน์มากเลยนะครับแต่มันไม่เป็นผลดีต่อพรรคเพื่อไทยในช่วงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะแล้วค่ะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์กลายเป็นว่าเดือนมิถุนาเนี่ยกลายเป็นอีกหนึ่งเดือนที่น่าจับตาในทางการเมืองเลยนะคะ
ครับ